ชวนคุณผู้ชมลงพื้นที่กันก่อนนะคะ จะพาไปที่สโมสรตำรวจค่ะเกาะติดความเคลื่อนไหว ตามรายงานฝั่งของเฮียแตมกับบิ๊กโจ๊กจะมีการแถลงข่าวกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ ไปดูความคืบหน้าล่าสุดบรรยากาศสดๆตอนนี้ค่ะ กับคุณอโนไทยสกุลทองรายงานเข้ามาค่ะ
สำหรับความเคลื่อนไหวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแม้ว่าวันนี้จะลางานแต่ว่าวันนี้นะคะได้เข้ามาหารือในการแต่งตั้งทีมทนายความก็คือทางด้านของทนายอนันตชัยชัยเดชนะคะที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะสู้คดีนี้นะคะโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยบอกนะคะว่าหลังจากนี้ในเรื่องของคดีความต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางทนายความเป็นผู้ชี้แจงและตอบคำถามเนื่องจากว่าเพื่อที่จะให้ลักษณะของคดีนั้นเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะขณะเดียวกันยืนยันด้วยว่าคงจะไม่มีการเอาคืนนะคะเพราะว่าไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเองขณะที่ทางด้านของทนายความเองเนี่ยนะคะก็บอกว่า
เชิญค่ะ
หลังจากนี้นะคะก็จะเดินหน้าในเรื่องของการตั้งวอร์รูมเพื่อที่จะดูพิจารณาว่าจะต้องฟ้องกลับใครหรือไม่อย่างไรนะคะแล้วก็มองว่าที่รับทำคดีนี้เพราะว่าบิ๊กโจ๊กนั้นถูกรังแกค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้เดินทางมาที่สโมสรตำรวจแห่งนี้นะคะเพื่อที่จะเข้าหารือกับทนายอนันตชัยชัยเดชนะคะทีมทนายความที่ได้มีการแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะสู้คดีดังกล่าวนะคะโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยบอกนะคะว่าในเรื่องของการบริหารจัดการคดีทั้งหมดนั้นได้มอบหมายให้ทนายอนันตชัยดำเนินการแล้วนะคะเพื่อที่จะให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตนก็ได้ส่งทีมกฎหมายนะคะทีมทนายความนั้นไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ให้ไต่สวนคำสั่งทางละเมิดกรณีการออกหมายจับลูกน้องของตัวเองด้วยนะคะเพราะยังคงมีลักษณะการตั้งข้อสังเกตว่าการ ไปขอหมายจับเนี่ยนะคะมีลักษณะของการสอดไส้ที่จะไปหลอกศาลอาญากรุงเทพใต้และไปหลอกศาลอาญารัชดาในการขอหมายจับและหมายค้นหรือไม่ยกตัวอย่างนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีการยกตัวอย่างว่าอย่างกรณีหมายจับของสารวัตรนนท์ออกหมายจับมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็มาออกหมายค้นบ้านตนเองเนี่ยวันอาทิตย์ซึ่งสารวัตรนนท์นั้นไม่ได้นอนอยู่ที่บ้านตนเองพักอยู่ที่แฟลตตำรวจพญาไททำไมจึงไม่มีการไปจับตัวสารวัตรนนท์ตั้งแต่วันศุกร์หรือวันเสาร์แต่มาจับที่บ้านตนเองในวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งก็มองว่าเรื่องนี้นะคะคงมีลักษณะของการแบ่งงานกันทำเป็นตัวการร่วมและปกปิดข้อเท็จจริงต่อศาลค่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กันค่ะ
ก็สำหรับในวันนี้นะครับก็ในเรื่องการบริหารจัดการคดีทั้งหมดนะครับนะก็จะ มอบหมาย ท่านทนายอนันตชัยนะครับนะซึ่ง สื่อจะได้ทราบเลยนะครับนะแล้วก็ จะให้เข้ามาบริหารจัดการคดีทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้น เวลาสื่อเวลาจะได้ถามท่านทนายอนันตชัยเลยนะครับนะในเรื่องของการดำเนินคดีทั้งหมดนะครับนะแต่ไม่ได้หมายว่าผมจะไม่ตอบนะครับนะแต่ว่าเพื่อจะให้เป็นทิศทางเดียวกันนะครับก็สิ่งดำเนินการทางกฎหมายก็ ในช่วงเช้านี้นะครับก็ได้ให้ทนายความไปยื่นคำร้องนะที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะเพื่อจะขอให้ศาล มีคำสั่งแต่เมิดอำนาจศาลนะกรณีการขอหมายจับนะครับคืออย่างนี้ต้องเรียนนิดนึงว่า การขอหมายจับนะครับนะเอางี้ด้วยกันการขอหมายจับตำรวจนะครับเราเนี่ยนะตำรวจด้วยกันนะครับการขอหมายจับตำรวจต้องไปขอที่ศาลอาญาทุจริตเท่านั้น นะครับนะแต่ว่าวันนี้ในการขอหมายจับเนี่ยมันมีเมื่อไปขอที่ศาลอาญาทุจริตมันมีขั้นตอนละเอียดนะครับนะก็คือ1ต้องแจ้งยศนะครับนะเมื่อแจ้งยศนะ ศาลก็จะไม่ออกหมายจับให้ศาลก็จะสั่งให้ออกหมายเรียกนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ แต่ถ้ามีพลเรือนอยู่ด้วยนะก็ต้องไปขอที่ศาลอาญาทุจริตอยู่ดี แต่นี้ก็ หมกเม็ดนะครับก็มาออกที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับไปหลอกศาลอาญากรุงเทพใต้ไม่พอนะยังมาหลอกศาลอาญารัชดาอีกนะครับก็คือว่า ก็แยกกันนะครับขอหมายค้นที่บ้านผมก็มาขอที่ศาลอาญารัชดาสวัสดิ์นนท์เนี่ยออกหมายจับวันศุกร์ เสาร์มาออกหมายค้นวันอาทิตย์ นะครับนะทีนี้ถามว่า สวัสดิ์นนท์เนี่ยเขาไม่ได้นอนบ้านผม เขาทำงานเช้ามารับผมเย็นส่งผมแล้วกลับ สวัสดิ์นนท์เนี่ยทำไมไม่จับเขาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์นะ ทำไมต้องมาจับที่บ้านผม นะเพราะรู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยมันคือบ้านผม คือเรื่องนี้ผมจะชี้ให้ฟังว่าเป็นการแบ่งงานกันทำนะเป็นตัวการร่วมนะครับนะแล้วก็เป็นการปกปิดข้อเท็จจริงให้ศาล
นักข่าวก็ยังถามพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ด้วยนะคะว่าจะมีการเอาคืนหรือไม่ซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกนะคะว่ายังไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเองเดี๋ยวลองไปฟังประเด็นนี้จากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ค่ะ
นะครับ ผมไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเองนะคือผมอยากให้ตำรวจที่เขาไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาได้มีทางเดินบ้างนะถ้าผมทุบหม้อข้าวเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่นะก็ตายกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วผมก็สงสาร น้องๆผู้กำกับนะ จะอยู่กันอย่างลำบากนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็ถึง ไม่เปิดรายละเอียดทั้งหมดนะครับนะแต่ถามว่า ผมทำงานสืบสวนนะมาทั้งชีวิตนะแล้วผมถนัดเรื่องไล่เส้นทางการเงิน ท่านดูผมยึดทรัพย์โดยปปงมาเท่าไหร่แล้ว ผู้กำกับนฤวัฒน์โทรบอกผมว่าพี่ครับเขาโทรมาเรียกผม ไปพบแล้วให้ผมไปอธิบาย statement ซึ่งผมก็ถามอ้าวทำไมเขาไม่ออกหมายจับมือวะทำไมถึงให้ไปอธิบาย statement ก็ผมบอกว่าอันนี้คือสองมาตรฐานเพราะอะไรครับเพราะคนอื่นเนี่ยเส้นเงินมันแตะคุณก็ออกหมายจับเลย แค่แตะคือหลักการสอบสวนเราต้องใช้หลักบริสุทธิ์นะครับนะเส้นเงินแตะถ้าเป็นผมนะครับ
ด้านทนายอนันตชัยก็บอกด้วยนะคะว่าเหตุผลที่รับทำคดีนี้เนี่ยนะคะเพราะเชื่อว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นถูกรังแกและถูกดิสเครดิตและจากการพูดคุยในเบื้องต้นและก็ดูพยานหลักฐานในเบื้องต้นแล้วนะคะก็ทราบว่าน่าจะมีข้อต่อสู้ได้นะคะซึ่งก็มองว่าการถูกรังแกเนี่ยเป็นการถูกรังแกในช่วงมีการแต่งตั้งผบ.ตร.ด้วยแล้วก็ทนายอนันตชัยเนี่ยระบุด้วยนะคะว่าอย่างปมที่มีการถ่ายรูปกับมินนี่ผู้ต้องหาในกรณีที่เป็นเจ้าของเว็บพนันเนี่ยนะคะก็มองว่าไม่ควรที่จะไปเหมารวม
ผมต้อง
ว่าจะชั่วไปหมดนะคะโดยหลังจากนี้เนี่ยทนายอนันตชัยก็เตรียมที่จะตั้งวอลลุ่มนะคะเพื่อที่จะมอนิเตอร์การให้สัมภาษณ์หรือว่าการออกมาให้สัมภาษณ์ของบุคคลต่างๆนะคะก่อนที่จะพิจารณาฟ้องกลับหรือว่าจะดำเนินคดีกับใครนะคะเพื่อที่จะทำความจริงให้ปรากฏและก็รักษาชื่อเสียงให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และก็บอกด้วยนะคะว่าไม่หนักใจที่ทำคดีนี้พร้อมทั้งยกคดีของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอดีตผบ.ตร.ในขณะนั้นนะคะมาเปรียบเทียบว่าตนเองนั้นเคยทำคดีในตอนนั้นมาแล้วและหนักกว่านี้ค่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงทนายอนันตชัยกันค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยท่านสุรเชษฐ์หักพานก็ไปพบผมที่สำนักงานนะครับ เราก็ได้คุยกันในเบื้องต้น แล้วก็ ผมก็ได้ทราบข้อเท็จจริง ทั้งหมดท่านสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยน่าจะถูกรังแกปกติแล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ยอย่างที่ท่านรู้นะครับ ก็เคยเป็นทนายของท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเหตุการณ์แบบนี้ มันเคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่ท่านเสรีท่านเป็นผบ.ตร.ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยตัวผมเองก็เป็นทนายของผบ.ตร.ผ่านทุกข์ผ่านสุข ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ
ดูรายละเอียดของบิ๊กโจ๊กแล้วมันเป็นอย่างไรบ้าง
ดูไม่หนักใจครับ ผมดูทั้งระบบนะครับเราจะจัดทีมทนายขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนี้เนี่ยการให้สัมภาษณ์ใด ๆ ก็ตามเนี่ยให้ผ่านทีมทนาย เพราะว่าเราต้องรักษาภาพลักษณ์ของท่านไว้ก่อน เราจะแก้ทั้งหมด เราไม่ได้ทำดำให้เป็นขาวนะครับ เราจะเอาสิ่งที่มันคว่ำอยู่เนี่ยหงายขึ้นมาว่ามันจริงหรือไม่จริง ถ้าผิดก็ต้องว่าไปตามผิด ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่กำลังจะแต่งตั้งผบ.ตร.ทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่เกิด และมันมาเกิดในช่วงนี้พอดี เด็กอนุบาลก็คงจะรู้มั้งประชาชนรู้ไม่ใช่ไม่รู้ การที่ท่านสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยไปร้องเพลงกับเขา แล้วท่านจะชั่วไปด้วยเนี่ยดูที่เจตนาว่ากระทำความผิดจริงหรือไม่ตามมาตรา 59 ไม่ใช่ดูที่การถ่ายรูปต่อไปนี้
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะทางด้านของพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์นะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกออกหมายจับและได้รับการประกันตัวเนี่ยก็เดินทางมาที่สโมสรตำรวจแห่งนี้เพื่อที่จะเข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ด้วยนะคะและก็พบกับทีมทนายความของทนายอนันตชัยด้วยนะคะซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยบอกว่าพลตำรวจตรีนำเกียรติมาพูดคุยเรื่องการทำงานตามปกติค่ะและก็พลตำรวจตรีนำเกียรติเองก็บอกด้วยนะคะว่าเรื่องคดีที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้มีความกังวลใจอะไรค่ะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้นะคะทางด้านของลูกน้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทั้ง 8 คนที่ถูกออกหมายจับเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะไปรวมกันอยู่ที่สำนักงานทนายความของทนายอนันตชัยนะคะเพื่อที่จะหารือและก็พูดคุยถึงทิศทางการต่อสู้คดีโดยทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยนะคะก็จะเดินทางไปที่สำนักงานทนายความของทนายอนันตชัยด้วยนะคะเพื่อที่จะไปสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในเรื่องของเส้นทางการเงินโดยเฉพาะกับรองผู้กำกับคริสนะคะแล้วก็ทางด้านของพันตำรวจเอกภาคภูมิค่ะนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณอโนไทยนะคะ เดี๋ยวคงต้องเกาะติดกันนะคะ เพราะว่าเห็นความคืบหน้าไปมาก และตอนนี้ก็มีการตั้งทนายฝั่งของบิ๊กโจ๊กแล้วด้วยนะคะ
ฮะ